สวัสดีครับ ครับเราก็มา ชมเรื่องพระกันต่อนะครับรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ ก็ผมมีของเก่าให้ท่านชม นะครับทำเป็นคลิปวิดีโอ ลง YouTube ให้ท่านชมได้ ทั่ว ครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่สนใจนะครับบางคนก็ได้แบ่งปันกันไปใช้บ้าง ในราคา ที่ให้บูชากันไปใช้ เป็นพุทธคุณ นะครับให้กับสำหรับตัวเองและก็ครอบครัว แล้วก็บางคนได้ไปก็ทำให้ ครอบครัวดีขึ้นเยอะก็ โทรมาพูดมาคุยกับผม ครับผมจะให้ดูพระเนี่ยส่วนมากผมจะให้เน้นดูเรื่องเนื้อพระ ไม่ว่าเนื้อดินเนื้อชินเนื้อ ทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะ เราต้องเอาไปเทียบกับของเก่า นะครับ นี่ฮะอย่างพระที่ผมมีเนี่ยเป็นพระมรดก นี่ฮะผมจะเก็บไว้ แล้วก็จะได้เป็นมรดกในตระวงตระกูลต่อ ให้ลูกให้หลาน นะครับ แต่ผมมีพระเครื่อง ให้ท่านชมกันแล้วบางคนก็มาแบ่งปันกัน นะครับเพราะว่าลูกชายผมมีสองคนก็ ให้เขา ไป ขึ้นคอ ก็มีประสบการณ์หลายอย่าง แล้วก็ลูกชายผมไม่ได้สนใจอย่างผมนะฮะ เขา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 ผมเนี่ย สะสมพระมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด แต่จริงๆก็คล้องพระมันตั้งแต่เด็กแล้ว นะครับเพราะพ่อแม่บอก ผมโตมาผมก็เห็นพระอย่างเงี้ยฮะ ครับผมก็เลยสะสมตอนที่เป็นข้าราชการครู แล้วก็ตอนที่ เรียนอยู่วิไลครูพิบูลสงคราม ก็เลยได้พระมา จำนวนหนึ่ง ก็พอสมควร ลูกชายก็เลยบอกให้แบ่งปันกับคนอื่นบ้างผมก็เลยลง YouTube นะครับเอาเดี๋ยวมาชมกันครับแล้วก็จะบอกวิธีพระแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับที่ให้ชมแล้วก็จะพูดคุยไป นะครับว่าเออพระนี้เป็นยังไงอยู่กุไหนจังหวัดไหนโทรมาถามกันได้นะครับแล้วก็แนะนำกันได้มีหลายท่านนะครับส่งภาพมาอะไรมามาให้ชมอันไหนที่ผมดูได้ผมก็บอกว่าดูได้อันไหนดูไม่ได้ผมก็บอกบางพิมพ์เนี่ยผมไม่เคยเห็นผมก็บอกไม่เคยเห็นนะครับ ก็พูดกันตรงๆผมไม่ใช่เซียนแล้วก็ไม่ใช่ สายที่ขายพระตามแผงผมยังไม่เคยเอาไป วางขายพระตามแผงนะครับอันนี้ผมลง YouTube ตามที่ลูกชายให้เอาไปแบ่งปันกันนะครับทั่วประเทศ ครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ชมพระ เนื้อสำริดกันต่อนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น พระพิมพ์ตุ๊กตา ของ พระล้านนาหรืออันนี้เป็น ยุคประมาณเเชียงแสนนะครับ พิมพ์ตุ๊กตาเนี่ยก็จะมีเกศสั้นกับเกศยาว อันนี้เกศยาว ครับอันนี้สั้นนะ แล้วก็หน้าตักหนึ่งนิ้วสูงสองนิ้ว เดี๋ยวดูเนื้อครับ เนื้อสำริด นะ นะครับ พระกรุเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ อ่า เขาอยู่ในกรุเนี่ย เป็นพันปีนะ นะครับ พระยุคเชียงแสน พิมพ์แต่ละพิมพ์เนี่ย บรรพบุรุษของเราเนี่ยเขาแกะพิมพ์ออกมาในสวยนะ เนื้อสำริดครับผมก็จะเน้นในการดูเนื้อพระ มากกว่าที่ จะบรรยายเรื่องเกี่ยวกับ การเป็นมาของพระว่าเขาเอาอะไรใส่บ้างใส่บ้างนะครับเพราะว่า พระเนื้อสำริด มีอะไรบ้างก็เข้าไปดูในเน็ตได้นะครับ นะครับผมจะเน้นในการดูพระมากกว่า ดูดูผิวดูเนื้อนะครับผิวอย่างเงี้ย คือคือพระใหม่เนี่ยมันทำไม่ได้นะทำยาก หน้าตักหนึ่งนิ้วนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ตุ๊กตาเห็นไหมเนื้อสำริด อันนี้ ผิวพรรณ นะ สนิมเขียว เขาก็จะ ไม่ค่อยมีอันนี้จะถึงเนื้อเห็นเนื้อเนี่ยเนื้อสำริดจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ตุ๊กตา เอ่อเขาเรียกพิมพ์ตุ๊กตา เกศยาวนะ เปลวนี่เหมือนเหมือนเปลวของ ยุคสุโขทัย ถ้าเป็นเชียงแสนจริงๆเนี่ย ทางบนเนี่ยจะเป็นเกศบัวตูมฮะ อันนี้ก็เป็นพระสมัยยุคเชียงแสน ยุคโบราณโบราณเนี่ยก็มียุคเชียงแสนธาราวดีเชียงลุงนะครับ แล้วก็สุโขทัยอยุธยาอยุธยานี่จะทีหลังอ่าแล้วก็มีลพบุรีด้วยนะครับ ลพบุรีเนี่ยส่วนมากจะเป็นขอมนะ เทวรูปเนี่ยขอมจะเป็นผู้ทำ เป็นผู้สร้าง นะครับดูเนื้อนะฮะ พระที่ทำรอยองค์เนี่ยเหมือนพระพุทธรูปเนี่ย จะสวยนะ นะครับ และอันนี้ไม่ค่อยหนักนะไม่เหมือนไม่เหมือนทองสำริดถ้าเนื้อทองสำริดเนี่ยจะหนักนะครับ อันนี้อันนี้ เป็นเนื้อสำริดที่ ไม่แก่ทองคำนะ ครับ นี่เนื้อสำริดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ดูตุ๊กตา เกศสั้น อันนี้จะเป็นเกศของ เป็นบัวตูมของ ลักษณะของเชียงแสนเลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเชียงแสนนะก็จะมีสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สาม อันนี้ก็จะเป็นสิงห์ สิงห์สองถ้าสิงห์หนึ่งจะอยู่นี่ฮะ ถ้าสิงห์สองเนี่ย จะมาถึงประมาณ หน้าอกตรงหัวนมถ้าสิงห์สามนี่ยาวถึง นี่เลยนะครับทางด้านล่างนี่เลย เชียงแสนพระเชียงแสนนี่จะมี เขาเรียกว่าสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามนะครับ อ่านี่ก็สวยนะ ก็หน้าตักหนึ่งนิ้วเหมือนกันนะอ่าโทรมาพูดมาคุยกันกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ถ้าอยากจะดูพระ ก็ โทรมา เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอมี ไอ ดี ไลน์ด้วยเล่นไลน์ ก็จะได้ถ่ายรูปไปให้ชมกัน นะครับชัดๆถ้าเป็นวิดีโอก็ ก็ยัง ไม่ได้เห็นชัดๆเท่าไหร่ต้องเป็นภาพนิ่งนะครับแล้วก็ขยายดูเนื้อได้ แล้วก็มา ปรึกษา ให้ความรู้กันนะครับบางท่านก็ รู้ มากกับผม นะฮะ แล้วก็ผมก็มีความรู้ที่ผมสะสมมาตั้งแต่ วัยรุ่นอายุสิบเจ็ดนะครับก็ดูเนื้อแต่ผม ต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่เซียนนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ยกย่องตัวเองเป็นเซียน แต่ใครมาให้ดูอันไหนที่ดูได้ผมดู แล้วผมไม่ว่าผมจะไม่พูดว่าเก๊แท้ ผมจะพูดว่าเนื้อถึงหรือไม่ถึงแค่นั้นเองนะครับอ่ะก็ฝากไว้ให้กับผู้ที่ชื่นชอบ ในการที่สะสมพระแล้วก็เช่าซื้อบูชาพระเอาขึ้นคอกันครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ